And yeah, that's it. Thank you. โอ้ยอุตส่าห์เตรียมข้อมูลเตรียมเนื้อหา present อย่างปัง แต่ว่าตายตอนจบ มันไม่รู้จะพูดสรุปจบยังไงให้คนฟังเสร็จแล้วรู้สึกแบบ อันนี้ดี วันนี้มีเทคนิควิธีมาบอกกันค่ะ ดูจบจะได้เอาไปปรับใช้ได้เลย จริงๆ แล้วมันก็มีหลายวิธีเลยค่ะ ที่เราสามารถพูดสรุปจบได้ แล้วแต่เรื่องที่เราพูดด้วย แต่ที่คะน้ามักจะแนะนำให้พี่ๆ น้องๆ ในคลาส Presentation and Public Speaking ใช้เนี่ย ก็จะเป็นโครงสร้างประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของ conclusion หรือบทสรุปเนี่ย เราสามารถเริ่มต้นด้วย review or summary เป็นการสรุปสิ่งสำคัญที่พูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเน้นย้ำ เพราะว่าบางทีคนฟังเนื้อหาไปเรื่อยๆ ก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วจบด้วย end statement เป็นประโยคจบสวยๆ เพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยคิดตามต่อหรือเกิดการลงมือทำอะไรบางอย่างค่ะ ในส่วนแรกที่เป็น review or summary พูดสรุปประเด็นสำคัญเนี่ย อาจจะใช้ประโยคประมาณนี้ก็ได้ค่ะ To summarize, to conclude, in summary, in conclusion แล้วหลังจากตรงนี้เราก็ต่อด้วยประโยคพูดสรุปได้เลย Returning to the original question, I suggest that in brief we have covered. That brings us to the end of presentation. I would like to summarize by saying, To quickly recap, I would like you to remember these key points. แต่ทีนี้พอพูดสรุปประเด็นสำคัญเสร็จแล้ว หรืออาจจะไม่ได้อยากสรุปเลยก็ได้ อยากจบแบบสวยๆเลยแบบแป้ม thank you โอ้โห คนเนี่ยแทบจะยืนปรบมือให้เลย End statement ประโยคจบสวยๆเนี่ยมันพูดยังไงได้บ้าง จบแบบแรกคืออาจจะใช้เป็น call to action ถ้ามันเป็น persuasive speech เป็นการพูดเพื่อโน้มน้าวใจคนเนี่ย เราอาจจะจบด้วยประโยคที่กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำอะไรบางอย่าง Now let's make a real effort to achieve this goal. If you have ever been reluctant to get involved, this is a perfect moment to jump in. So if you are waiting for the perfect time to seize this opportunity, the time is now. Now let's go out and create opportunities for หรือจะจบด้วยการพูดถึง the future or the outcome พูดถึงอนาคตหรือผลลัพธ์จากสิ่งที่เราพูดไป The future is in our hands. Whether or not ตึ๊ดๆ it's up to us to decide. The possibility of lies in our ability to ทุกคนสามารถเติมในช่องว่างให้เหมาะกับงานหรือสิ่งที่ตัวเองพูดได้เลยค่ะ Relevant quote จบด้วยคำคมเท่ๆ คำสวยๆ ที่ไม่ต้องคิดเอง I would like to end this presentation with this quote. I would like to finish with the words of a famous scientist, politician, author, and as Steve Jobs once said, rhetorical question จบด้วยคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่ฝากไว้ให้คริส So, do we really want to miss this opportunity to? How much damage will it take for us to take action?
So now the question remains. และแน่นอนหลังจากนั้นเราก็ thank the audience ขอบคุณผู้ฟังนั่นเองค่ะอุ้ยเรื่อง presentation เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องมาก ๆ เลยที่อยากจะมาแชร์กับทุกคน คอมเมนต์มาคุยกันนะคะว่าติดปัญหาเรื่องไหนมากที่สุดแล้วอยากให้คะน้ามาแชร์เรื่องอะไรเพิ่มเติม แต่สำหรับใครที่ต้องการ up skill การ present เป็นภาษาอังกฤษและอัปเกรดภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงาน เรามีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการทำงาน โดยเฉพาะสามารถดูรายละเอียดและทดลองเรียนฟรีกับเราได้ที่ www.farangangmor.com เลยนะคะ เริ่มเรียนคอร์สแรกกับเราวันนี้รับส่วนลดทันที 300 บาทด้วยค่ะ ลุยได้เลย <coughs> And that brings us to the end. I sincerely appreciate that I have had this opportunity to present to you. And that's it for today. Bye!
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!